ครับวันนี้เราจะบอกอาการ อ่า บอร์ดปุ่มกดเครื่องซักผ้า ที่มีอาการกดปุ๊บ ได้ยินเสียงปิ๊บแล้วไฟโชว์ก็ หายไป กดปิ๊บ ไฟโชว์หายไปอาการเนี้ย เป็นที่แผงปุ่มกดด้านหน้าฮะด้านหน้าเครื่องที่เราปุ่มกดอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งสาเหตุเกิดมาจาก คริสตัล หรือตัวสร้างความถี่เนี่ย มันเสียครับผม ตัวนี้ถ้าบอร์ดตัวนี้ซื้อยกชุดใหม่ ก็ ของ Hitachi sf หนึ่งสี่ศูนย์ นี่ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ราคาสูงพอได้ แต่อุปกรณ์ที่ผมจะมาบอกวันนี้อุปกรณ์บางอย่างเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ ซึ่งในราคาที่ตกใจมากคือ ราคาหลักสิบบาทนะ ตัวนี้ซื้อตามเว็บไซต์ทั่วไปมีขายครับ เราเปลี่ยนเองครับผม เปลี่ยนได้ จะเป็นตัวสีฟ้าข้างปุ่มกดนะฮะ ถ้าแกะเข้าไปเนี่ย ตัววงกลมที่สีแดงที่ผมวงไว้ครับ สีคริสตัลแปดเมก ซื้อมาเปลี่ยนเองครับ ราคาหลักสิบ เนี่ย สามขาสิบตัว ร้อยยี่สิบประมาณตัวเจ็ดแปดบาท ซื้อมาเปลี่ยนเองหายแน่นอนรับประกันครับ ขอบคุณครับผม